นายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เป็นประธานกล่าวปาฐกถาในงานเสวนาเรื่อง โอกาสประชาคมโลกจากการปฏิรูปเชิงลึกของจีนยุคใหม่ ที่จัดโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์ส่วนกลางแห่งประเทศจีน หรือ CMG ร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาคมโลก เข้าใจนโยบายดำเนินการปฏิรูปเชิงลึกของประเทศจีน หลังการประชุมเต็มคณะครั้งที่ สาม ของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนชุดที่ ยี่สิบ ซึ่งภายในงานได้มีการจัดแสดงภาพของนักเรียนนักศึกษาในหัวข้อ ความทันสมัยที่มีอัตลักษณ์ของจีนในสายตาของฉัน ซึ่งเป็นการพัฒนาของจีนและความสัมพันธ์จีนไทย สร้างความประทับใจแก่เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน สะท้อนให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นสถาบันการศึกษาที่มีความสัมพันธ์เป็นพิเศษกับจีน โดยสองชาติพร้อมสู่เป้าหมายการสร้างชุมชนจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกัน